โบ
เกิดอะไรขึ้นคะตั้ม
นี่คุณป้อนนมโน้ตบุ๊กแทนที่จะป้อนนมลูกเนี่ย ดูดิโน้ตบุ๊กพังหมดเลยเนี่ย โอ้
ฉันขอโทษนะคะที่รักฉันขอโทษค่ะ
แล้วนี่หน้าคุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมโทรมขนาดนี้อ่ะ
ฮะ หน้าฉันมีอะไรเหรอคะตั้ม
เฮ้ยโบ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  นี่คุณได้พักผ่อนมั้งหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยเป็นเพราะว่าฉันเลี้ยงลูกทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะค่ะก็ลูกส่งเสียงร้องตลอดทั้งคืนเลยและอีกอย่างฉันกลัวว่าเขาเนี่ยจะส่งเสียงรบกวนคุณฉันก็เลยเอาเขามาเลี้ยงข้างล่างนะคะฉันขอโทษนะคะ
โบผมว่าเราควรจะจ้างพี่เลี้ยงเด็กสักคนนะครับ
ไม่ได้นะคะคือว่าฉันไม่ไว้ใจนะคะสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะฉันอยากดูแลลูกของคุณด้วยตัวเองค่ะและอีกอย่างนึงเนี่ยลูกของคุณก็เหมือนลูกของฉันค่ะ
ถ้างั้นผมจะให้เงินคุณเพิ่มเป็นการตอบแทนแล้วกันครับ
ฉันเกรงใจจังเลยนะคะที่ฉันทำไปเนี่ยฉันไม่ได้หวังเงินเลยนะคะ
เอาไปเลยครับคุณช่วยเลี้ยงลูกให้ผมเนี่ยถือว่าผมให้เป็นการตอบแทนแล้วกันครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูกอยู่กับแม่นะลูก ฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ออกมาได้แล้ว อ่ะนี่ค่าจ้างแกเร็วสิ อ่ะนี่ เอาไปได้แล้วเนี่ย เอาไป เมื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ๋อแล้วแกก็จำไว้นะถ้าแกทำดีเนี่ยฉันจะจ้างแกต่อไปแล้วก็กฎเหล็กของที่เนี่ย คือห้ามให้ใครเห็นแกเด็ดขาดเข้าใจไหม
รับทราบค่ะคุณนาย
แล้วฉันเนี่ยก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็จะรีบเข้ามาก่อนที่ผัวฉันจะกลับมา
ค่ะคุณนาย
แค่สีป้ายตาก็ดูไม่ออกแล้วไอ้ตั้มนี่มันโง่จริงๆเลยโง่ซ้ำโง่ซาก ดูสิ สมบัติมันอยู่ไหนนะ โอ้ย อืม อยู่นี่นี่เอง งั้นฉันรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาที่รักของฉันดีกว่า
เอ้า คุณนายลืมโทรศัพท์ไว้แน่ๆเลยอะ ผู้ชาย เออคุณนายคะ คุณนายลืมโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
เออขอบใจจ้ะ
แวะซื้อกาแฟหน่อยดีกว่า เฮ้ย กระเป๋าตังค์ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูก อยู่กับแม่นะลูก ฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ เฮ้ย ลืมไปตอนนั้นแน่เลย ยังมีเวลากลับไปเอา
ไอ้ตั้มอะนะคะมันให้เงินฉันมาเพิ่มแล้วฉันเนี่ยก็ไปจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาเลี้ยงเด็กแทนฉันแหละ
อย่างนี้เราก็คงได้เจอกันบ่อยๆนะสิที่รัก
ใช่ค่ะเจอทุกวันยังได้เลย อ๋อ นี่ อันนี้ฉันให้คุณค่ะที่รักอ่ะ
คุณนี่น่ารักที่สุดเลย
แน่นอนค่ะ
อยู่นี่นี่เอง เฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ย แล้วมาอยู่ในบ้านฉันได้ไง
เออคือ
แล้วโบไปไหน ไม่พูดใช่ไหม ถ้าไม่พูดเดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจมาจับเธออย่างนี้แหละ
อย่าอย่าอย่านะคะ อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
งั้นก็บอกมาให้หมดว่าเธอเป็นใคร แล้วโบหายไปไหน
เออ คือ
ว้าย ตั้ม คุณมาได้ยังไงคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนบอกผม
คือตอนที่คุณนายไปแต่งตัวมีข้อความเข้ามา คุณนายลืมโทรศัพท์ไว้แน่ๆเลยอะ ผู้ชาย
นางบ้าแกบอกผัวฉันเหรอฮะ
ถ้าหนูไม่บอกสามีคุณนายก็จับหนูเข้าคุกสิคะ
คุณนี่แสดงละครเก่งนะโบ แสดงเหมือนกับรักลูกผมจริงๆอะจนผมหลงคิดว่าคุณเป็นคนดี ถึงได้ยอมแต่งงานกับคุณเนี่ย แต่ที่ไหนได้ คุณไม่ได้อยากเลี้ยงลูกผม จนต้องไปจ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงลูก เพื่อที่ตัวเองจะได้มาละเลงกับชู้แบบนี้เหรอ แล้วนี่อะไรอะ นี่มันสร้อยเมียผมที่ตายไปแล้วนี่ นี่โบ นี่คุณโกหกผม คุณยังกล้าขโมยของผมอีกเหรอ
ตั้มคะคุณฟังฉันก่อนนะคะ
จะให้ฟังอะไรอะโบ นั่งกกชู้อยู่แบบเนี้ย เราเลิกกันเถอะ คุณไม่ต้องกลับไปบ้านผมอีก ถ้าคุณกล้าเสนอหน้าไปนะ ผมจะแจ้งความจับคุณข้อหาบุกรุก
ตั้มคะ นางนุชแกตั้งแต่ละเลวแกทำทุกอย่างพังหมดเลยอะ
คุณพังชีวิตตัวเองแท้ๆ มีผัวดี มีชีวิตดี แต่กลับไปคบกับชู้จนๆ
หนึ่งโลค่ะ
อ๋อโอเคครับ โอ๊ยระวังครับเฮ้ยระวังครับ
เฮ้ยผมตาบอดผมมองไม่เห็นนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเก้าสิบบาทค่ะ
อ่ะ นี่ครับ ทำไมมันเบาๆล่ะครับ
อะไรกันคุณ เมื่อกี้ฉันก็ชั่งให้คุณดูแล้วอะแล้วฉันก็เรียกให้คุณดูแล้วว่ามันหนึ่งโล
ผมว่ามันไม่ถึงนะครับ
นี่ คุณจะมาหาว่าฉันโกงเหรอ ฉันเป็นแม่ค้ามาตั้งหลายปีแล้วนะ ฉันไม่เคยโกงใคร
งั้นรบกวนแม่ค้าชั่งให้ผมใหม่ได้ไหมครับ
เจ้าค่ะเอ้ยมาดูแล้วค่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ซื้อของแล้วก็ไม่เอา หน้าตาก็ดี แต่ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย นี่ เอาของคืนมาเลย ถ้าไม่ซื้อก็เอาคืนมาฉันไม่ขายแล้ว
งั้นไม่ต้องชั่งก็ได้ครับ
ตังทอน
ขอบคุณครับ
ซื่อบื้ออย่างแกไม่ทันฉันหรอกกระดูกมันคนละเบอร์กันจ้ะ
ทำไมมันไม่เหมือนหนึ่งโลเลย เราก็จับตาดูตลอดภาพตอนไหนวะเนี่ย
หนึ่งโลนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
เฮ้ย นั่นมันคนตาบอดที่ชนเราเมื่อกี้นี่หว่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เล่นกันแบบนี้เลยเหรอวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คุณคะเป็นไรไหมคะ
เออขอโทษนะครับเออเผอิญผมตาบอดผมมองไม่เห็นนะครับ โอ๊ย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 
คุณลูกค้าคะช่วยเขาหน่อยค่ะเขาเป็นลมค่ะ
คุณคะไหวไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อ๋อ ผมดีขึ้นแล้วครับขอบคุณมากนะครับ ผมอาจจะหน้ามืดไปหน่อยขอโทษนะครับ
ค่อยๆเดินนะคะ
นี่ค่ะห้าสิบบาทค่ะ
แม่ค้าจ๊ะ นี่โลนึงแน่นะ ทำไมมันน้อยจังอะ
ก็โลนึงอะสิคะเมื่อกี้ฉันก็เรียกให้คุณลูกค้าดูแล้วไม่ใช่เหรอคะว่ามันหนึ่งโลอะ
ก็ใช่ค่ะ
แล้วไงจะหาเรื่องฉันหรือไงฮะเอานี่ตังทอน
ขอบคุณค่ะ
คนอะไรก็ไม่รู้ทำมาหากินต้องมาเจอคนจ้องจะเอาเปรียบแบบเนี้ยไม่รู้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ โอ้ย
แหม เมียจ๋าเมียจ๋าที่สุดยอดจริงๆเลยอะ
มันแน่อยู่แล้วใครโวยวายนะฉันก็แค่ขึ้นเสียงใส่มันก็ไม่กล้าหือกับฉันแล้ว
อืมเมียจ๋าเสียงแป๋นอยู่แล้วใครก็กลัว
ชมใช่ไหม
<laughs> ชมจ้า
ดีมาก
<laughs>
แม่งเอ้ย โคตรเร็วเลยว่ะ ฉันต้องกระชากหน้ากากพวกแกออกมาให้ได้คอยดู
ผักผลไม้สดๆเลยจ้าเชิญทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ อืม สวัสดีจ้ารับอะไรดีจ๊ะมีทั้งผักแล้วก็ผลไม้นะจ๊ะ
เอามะม่วงหนึ่งโลครับ
ได้เลยจ้ะ
โอ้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  โทษนะครับคุณเผอิญผมตาบอดมองไม่เห็นนะครับ <laughs> โอ้ ขอบคุณนะครับ
อ๋อแม่ค้าได้ยังเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ เออเกินโลนะคะเดี๋ยวขอเอามะม่วงออกก่อนนะคะ
โอ้ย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 จะเป็นลมจะเป็นลมโอ้ยจะเป็นลมจะเป็นลมโอ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออลูกค้าคะครบโลแล้วค่ะห้าสิบบาทค่ะ
โอเค
โอ้ สงสัยผมจะเป็นความดันสูงอะครับเลยจะเป็นลม <laughs> ขอบคุณนะครับ
งั้นไปโรงพยาบาลไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมผมหายดีแล้วครับ
ทำไมมันเบาๆเนี่ยครบโลเปล่าเนี่ย
อะไรของคุณเนี่ยอย่ามาหาเรื่องฉันนะ โอ้โหหน้าตาก็ไม่น่าไว้ใจหนวดเขาเฟิร์มเชียร์เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มิจฉาชีพงั้นเหรอ <laughs> ทุกคน ใครอยากเห็นมิจฉาชีพตัวจริงบ้างมามามาเชิญเชิญเชิญ มานี่ไอ้บอส
โอ้ย โอ้ยไม่ปล่อยผมนะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้ยผมถูกรังแกครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
นี่คุณรังแกคนตาบอดทำไมอ่ะ
รังแกคนตาบอดนั่นเหรอ งั้นดูดิมานี่
โอ้ยโอ้ย
มานี่นิ่งอยู่นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรคนตาบอดอ่ะ
นี่ไง ทำไมแกถึงมีก้อนหินฮะ
โอ้ยผมตาบอดครับผมไม่รู้เลยหรอกครับ
ไม่รู้เรื่องกันเหรอนี่ นี่นี่ก็ก้อนหินเหมือนกัน พวกแกสองคนรู้จักกันใช่ไหม
เปล่านะครับผมผมตาบอดผมมองอะไรไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆนะครับ
พูดบ้าอะไรอ่ะฉันไม่รู้จักหรอกไอ้บอลเนี่ยไม่รู้เรื่อง
งั้นผมจะเล่าให้ทุกคนฟังเอง
เรื่องอะไรวะ
ที่แม่ค้าคนนี้มีก้อนหินเพราะว่าตอนที่ชั่ง แม่ค้าแอบเอาก้อนหินนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ชั่งให้พวกเราดู แล้วก็ให้ไอ้บอดเนี่ยมาเดินชนพวกเราพอเราหันเข้าไปช่วย แม่ค้าก็เอาก้อนหินออก นี่แหละคือกลโกงของพวกมัน
นี่ พูดบ้าอะไรอ่ะฮะอย่ามาโทษฉันนะเว้ยฉันไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย
เออใช่ใช่ครับคุณครับโถ่เอ้ยผมพิการตาบอดอยู่แล้วอะอย่าใส่ร้ายผมเลยนะครับคุณครับ
พิการตาบอดนั่นเหรองั้นฉันขอพิสูจน์หน่อยละกัน
เฮ้ย
เอ้า ตาบอดไม่ใช่เหรอแล้วเห็นได้ไงว่าฉันจะขว้างก้อนหินใส่แก
เฮ้ย ตาไม่ได้บอดนี่หว่ามิจฉาชีพแน่ๆ
<laughs> จริงๆนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยเลย นี่ครับนางแอนเลยคนเดียวเลยทำอยู่คนเดียวเลยครับ
ไอ้มด มึงโบยกูเหรอฮะตาบอดจริงๆซะเถอะมึง
ไม่โดน
มึงหลบได้เหรอ
อุ้ย
มานี่
โอ้ย
ตกลง พวกแกสองคนเป็นผัวเมียที่โกงตาชั่งกันนี่เอง ขี้โกงเอาเปรียบอย่างพวกแกเนี่ย เหมาะที่จะอยู่ที่เดียว นั่นก็คือ คุก
ฮะ
คุก อยู่ทำไมต้องไป
ไปดิไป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 
ไป
เฮ้ยทองนี่หว่า ทอง
เอ้า เอ้า รถเป็นไรวะทำไมจู่ๆดับเนี่ย
คุณคะคุณ
ครับ
คุณคุณชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่อไอซ์ครับทำไมเหรอ
ไอ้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 นี่เองโอ้ยไม่เจอตั้งนานแน่คิดถึงจังเลยอ่ะ
นี่เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
เอาก็ฉันแอนไงจำไม่ได้หรอฉันชื่อแอนนะ
แอนไหนนะครับผมไม่รู้จักคนชื่อแอนครับ
เอ้านี่ไม่ใช่ไอซ์จักรพงษ์เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับผมไอซ์เดชาพันธ์ครับ
เอ้า ตายแล้วโอ๊ยฉันขอโทษทีนะคะสงสัยฉันคงจำผิดคนนะคะ
ไม่เป็นไรครับคนเราเข้าใจผิดกันได้ครับ
แล้วนี่รถคุณเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนแรกผมกะจะขับไปซ่อมที่ร้านนะครับแต่ก็เสียกลางทางซะงั้นนะครับ
เออถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยถีบมอเตอร์ไซค์คุณเนี่ยไปที่ร้านซ่อมรถ
จะดีเหรอครับผมเกรงใจคุณแย่เลยครับ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะฉันเต็มใจช่วยไปค่ะ
ขอบคุณครับ เออเดี๋ยว ผมถอนเกียร์แป๊บนึงนะครับ
เอาค่ะไปค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ รถเป็นอะไรมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับสตาร์ทมันติดติดดับดับๆอะครับช่างช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปนั่งรอตรงนู้นเลยนะครับ
ได้ครับ
ฉันว่าเราไปนั่งรอตรงนู้นดีกว่าค่ะ
คุณไม่ต้องอยู่รอเป็นเพื่อนผมก็ได้นะครับแค่นี้ผมก็เกรงใจคุณมากพอแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะไหนๆเนี่ยฉันก็ช่วยคุณแล้วฉันก็ต้องช่วยคุณให้ถึงที่สุดสิคะ
ขอบคุณครับ เอ้า เชือกหลุดตอนไหนวะเนี่ย
คุณครับ สงสัยหัวเทียนรถคุณจะบอดอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปเอาหัวเทียนในร้านแป๊บหนึ่งรอสักครู่นะครับ
ครับ
เออคุณครับ
คุณคะเออฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิคะเดี๋ยวฉันมานะคะคุณไปค่ะไปค่ะ ฉันจะแบ่งทองให้แก
ฮะ
เออฟังไม่ผิดหรอกฉันจะแบ่งทองให้แกถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่ไปบอกไอ้ผู้ชายคนนั้นอะ
คุณพูดจริงเหรอ
จริง
งั้นคุณก็เอาทองที่คุณขโมยได้อะเอามาไว้กับผมก่อน
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
อืมไม่บ้าหรอกเพื่อความแน่ใจอะว่าในระหว่างที่ผมซ่อมรถอะคุณจะไม่เอาทองหนีไปคนเดียวคุณไม่มีทางเลือกนะถ้าเกิดคุณไม่ทำตามที่ผมบอกอะผมจะไปบอกผู้ชายคนนั้น
โหย ก็ได้วะ อืมเอาไปแต่ฉันไม่ได้ให้แกหมดนะเสร็จงานแล้วอะค่อยว่ากันโอเคไหม
จะถึงแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมสีหน้าดูแปลกๆครับ
อ๋อเปล่าค่ะเมื่อกี้คุณคุยโทรศัพท์กับใครเหรอคะ
อ๋ออ่ะ นู่นไงครับ มานู่นแล้วครับ ใช่คนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่มีแท็กซี่มาสักคันวะเนี่ย
ป้า <laughs> จำฉันได้ไหมจ๊ะ
ใครเหรอ
เอ้าแอนไงจ๊ะเพื่อนลูกชายป้าไอ้ไม้อะไอ้ไม้
หืม หืมจำผิดคนแล้วแหละแม่หนู ป้ามีแต่ลูกสาว ป้าไม่มีลูกชายชื่อไอ้ไหม
โธ่ฉันก็นึกว่าแม่ไอ้ไม้ขอโทษนะจ๊ะป้าฉันทักผิดคนน่ะ <laughs> หน้าแตกเลยอะขอโทษนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เมื่อไหร่พี่เต้ยจะมารับสักทีเนี่ย
จ๊ะเอ๋
ไอ้ใครอะ
อุ้ยอย่าโกงสิทายถูกก่อนใครนะ
จำไม่เห็นได้เลย เสียงก็ไม่คุ้นด้วย
จำไม่ได้หรอทายถูกก่อนสิ จ้าดา อ้าวเออไม่ใช่โบเพื่อนฉันนี่ ขอขอโทษนะคะฉันฉันจำคนผิดอะค่ะฉันนึกว่าเพื่อนฉันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อายจังเลย <laughs> ขอตัวก่อนนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะนี่พวกแกรู้จักกันเหรอ
ก็เพิ่งรู้จักกันตอนที่พวกเขาไปแจ้งความกับผมที่โรงพักเนี่ยแหละครับ
นี่คุณเป็นตำรวจเหรอคะ เออคุณตำรวจคะอย่าเข้าใจผิดนะคะฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลยค่ะถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณตำรวจลองค้นตัวฉันได้เลยค่ะค้นเลยค่ะ
ก่อนจะปฏิเสธข้อกล่าวหาเนี่ยผมมีพยานนะครับ และพยานของผมก็เป็นตำรวจซะด้วย จ่าไปสืบให้ผมที ได้ครับผู้กอง
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะคุณตำรวจคะช่วยป้าด้วยค่ะทองป้าโดนขโมยค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับคุณป้า คุณป้าใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเล่า เรื่องมันเป็นยังไงครับ
ป้าโดนขโมยมันแอบฉกทองป้าไปนะคะ
ที่ไหนครับป้า
แถวริมถนนสามโคกอะค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งอะทำทีเข้ามารู้จักป้าแล้วมันก็ทักป้าพอป้าเผลอมันก็แอบฉกทองป้าไปกว่าป้าจะรู้ตัวน่ะมันก็หายหน้าไปแล้ว
คุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความค่ะ
รอก่อนนะครับ ผมกำลังรับแจ้งความจากคุณป้าท่านนี้อยู่ครับ
รอไม่ไหวแล้วค่ะคุณตำรวจ ฉันน่ะโดนฉกทองที่คอไป ป่านเนี้ยโจรมันไปไหนถึงไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนครับ
ปากซอยถนนสามโคกค่ะ
นี่หนูโดนเหมือนกันเหรอ
อย่าบอกนะว่าป้าก็โดน
แล้วคุณโดนฉกทองไปยังไงครับ
ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาเข้ามาทักฉัน แล้วก็บอกว่าทักคนผิด พอรู้ตัวอีกทีนึงทองฉันก็หายไปแล้วค่ะ
หืมต้องเป็นคนคนเดียวกันแน่เลยกับที่ฉกทองป้าไปน่ะคุณตำรวจ
แบบนี้ดีเลย คุณสองคนโดนฉกทองบริเวณใกล้กัน แสดงว่าคนร้ายปักหลักก่อเหตุอยู่แถวนั้นแน่นอนครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจต้องจับคนร้ายมาเข้าคุกให้ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงผมต้องจับคนร้ายเข้าคุกให้ได้แน่นอนครับ ผมนึกออกละ จะไปหาทองปลอมมาให้ผมที เราจะเป็นล่อเสือออกจากถ้ำกัน
ได้ครับผู้กอง เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
หลังจากที่ผมคิดแผนการออกเนี่ย ผมก็ใช้ตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นเหยื่อ แล้วก็ใช้ทองปลอมเนี่ยล่อมิจฉาชีพอย่างคุณออกมาอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วคุณก็ออกมาให้ผมจับเอง จะจัดการ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทองทั้งหมดเนี่ย เป็นทองปลอมหมดเลยเหรอ
ใช่ ถึงคุณจะขโมยได้อะแต่คุณก็ขายไม่ได้อยู่ดี
โหยพวกแกทำแบบนี้ได้ยังไงวะ ฮะ มาโกหกกันแบบนี้ได้ยังไง ระวังเหอะ ตายไปเนี่ยจะตกนรก
แต่ขโมยของคนอื่นตายไปก็ตกนรกเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนตายเนี่ย เชิญไปรับโทษในคุกก่อนนะครับ เชิญ
โอ้ย
ไป
ปล่อยดิวะ ไม่ไป ไป ปล่อยเว้ย ไม่ไปปล่อยไป
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจที่ช่วยจับคนชั่วเข้าคุก
ยินดีครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ